ลองหลับตาและจินตนาการว่าเรากำลังเริ่มต้นวิดีโออันหรูหราของ RevLab Thailand ที่ส่องประกายความงามและเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันยี่สิบห้า แบบจัดเต็มเปล่งประกายตั้งแต่กระจังหน้าแบบ Star Pattern ที่ทรงอิทธิพลไปจนถึงไฟ แอล อี ดี High Performance ที่ให้อารมณ์ล้ำสมัยและชัดเจนอย่างกับแกะสลัก จากนั้นเราจะพาคุณเข้าสู่ตัวรถที่โดดเด่นในทุกมุมมอง ทั้งล้อ เอ เอ็ม จี ขนาดสูงสุด สิบเก้า นิ้วตกแต่งด้วยโทนสี Gloss Black ที่เติมความสปอร์ตและซุ้มล้อที่ดูมีมิติช่วยให้ C-Class ใหม่ยังรักษาความสง่างามแต่ไม่ได้สูญเสียความแข็งแกร่งแต่อย่างใด เราจะย้อนมาที่ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Generation ที่ สาม ที่พัฒนาให้ทันสมัยกว่าเคยด้วย Interface ที่ใช้งานง่าย ระบบเสียงโต้ตอบ Hey Mercedes ที่รองรับหลายภาษาและการนำทางแบบ Augmented Reality ที่ช่วยให้คุณลืมคำว่า ผิดทาง ไปเลยนอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ล้อมกาด สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสามารถบันทึกภาพเมื่อมีการชนขณะจอดและส่งต่อให้คุณได้ทันที ถือเป็นความใส่ใจที่ไม่ธรรมดา เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบกับวัสดุชั้นสูงเช่นเบาะ Nappa Leather หรือทางเลือกที่เป็นมิตรสัตว์อย่าง เอ็ม บี Tech แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอมัลติมีเดียขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว ซึ่งรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบชาร์จไร้สายและ Wi-Fi ในรถแสงไฟ Ambient Lighting หกสิบสี่ สีช่วยสร้างบรรยากาศที่คุณปรับตามจังหวะอารมณ์ได้เหมือนคอนเสิร์ตส่วนตัว ระบบไบโอเมตริกเช่นสแกนนิ้วที่คอนโซลกลางช่วยให้คุณเลือกรายการโปรไฟล์ของคุณได้ทันทีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย เรามาดูพลังเครื่องยนต์กันบ้างรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบแบบ Mild Hybrid ที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า G Tronic ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ อาร์ ดับเบิลยู ดี และ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ให้เลือกตามสไตล์การขับขี่ของคุณ โหมดขับขี่ระดับบนสุดอย่าง เอ เอ็ม จี ซี สี่สิบสาม ก็อัปเกรดกำลังเป็น สี่ร้อยสิบหก แรงม้า ส่วนรุ่นโหด เอ เอ็ม จี ซี หกสิบสาม เอส อี Performance ทะลุไปถึง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงประมาณ สามจุดสาม วินาที และระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี บวกเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เพิ่มความแรงแบบไร้ปราณี เรื่องความสบาย C-Class สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยพื้นที่ภายในกว้างขวางระดับ Compact Executive ความยาวล้อ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด นิ้ว ความสูง ห้าสิบหกจุดหก นิ้ว และกระโปรงท้ายจุของได้ราว สิบสองจุดหก ลูกบาศก์ฟุต ช่วยให้ชีวิตประจำวันไม่ขาดความสะดวกสบาย และที่ขาดไม่ได้คือระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น Active Brake Assist Blind Spot Assist Lane Keeping Assist Attention Assist Forward Collision Mitigation และระบบ Pre-Safe เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์อย่างทันที ขอเพิ่มเติมอีกนิดสำหรับผู้ชื่นชอบความปราณีต่อในการเลือกสี ปีนี้มีสีภายนอกใหม่อย่าง MANUFAKTUR Alpine Grey และภายในที่เลือกได้ระหว่าง Black หรือ Sienna Brown Nappa Leather ไปจนถึงแบบโลกนวัตกรรมที่ใช้ เอ็ม บี Tech ที่ดูดีและมีจริยธรรมมากขึ้น สรุปแล้ว Mercedes-Benz C-Class ปี สองพันยี่สิบห้า คือที่สุดแห่งความลงตัวระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่เร้าใจเหมาะกับทุกวันของชีวิตไม่ว่าจะขับไปทำงาน ไปประชุมสำคัญหรือหลบไปพักผ่อนระบบที่ครบครันและดีไซน์ที่สะกดสายตาทำให้มันไม่เพียงแค่รถยนต์หรูแต่เป็นประสบการณ์ที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ